โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้อาจารย์ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานโปรเจกต์ Source Code นะที่อาจารย์จะใช้ในหลักสูตรนี้นะครับผม หลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วก็แตกไฟล์มาแล้วนะครับ ก็จะพบ 2 โฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์แรกจะเป็นโฟลเดอร์ Project นะเปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โฟลเดอร์ที่2นะจะเป็นโฟลเดอร์ Database เนาะเก็บไฟล์ฐานข้อมูลนะครับนะตัวนี้คือไฟล์ฐานข้อมูล CS Northwind 2024 ข้างๆก็จะเป็นสคริปต์ SQL สำหรับการ select ข้อมูลนะครับผมนะอันนี้ผมก็เขียน SQL ไว้ให้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้อง import หรือนำเข้าฐานข้อมูลตัวนี้ก่อน CS Northwind 2024 นะเข้าไปใน pgAdmin 4 นะครับก็เริ่มเลยเนาะเปิด pgAdmin 4 ขึ้นมานะครับรอสักครู่หนึ่ง จากนั้นก็ดับเบิลคลิกตรงเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ถ้ามีให้ป้อนรหัสผ่านก็ป้อนรหัสผ่านของเราเองเนาะ Enter ได้เลยนะครับหลังจากล็อกอินสำเร็จนะครับผมก็ให้เราสร้างฐานข้อมูลเปล่าๆขึ้นมา 1 อันเนาะการสร้างฐานข้อมูลก็ต้องไม่ซ้ำกับฐานข้อมูลเดิมที่เรามีอยู่แล้วนะตัวนี้นะอาจารย์จะสร้างฐานข้อมูลใหม่เลยคลิกขวาที่ node ที่ Database นะแล้วก็ refresh ก่อน แล้วก็คลิกขวาอีกครั้งหนึ่ง create database เนาะอาจารย์จะสร้างฐานข้อมูลชื่อ Postgres -db นะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ซ้ำกับตัวนี้นะฐานข้อมูล Postgres เดิมมันมีอยู่แล้วเนาะก็ใช้-db ด้านหลังแบบนี้นะครับowner จะเป็น Postgres นะครับค่าเริ่มต้นเนาะเมื่อได้ชื่อฐานข้อมูลแล้วนะครับกด save ได้เลย จากนั้นให้ refresh นิดนึงนะครับผมต่อไปเราจะ import ตัวไฟล์ฐานข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้เนาะอาจารย์เก็บไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปอาจารย์ก็คลิกขวาที่ schema เลยนะตัวนี้นะเลือก Query Tool นะครับ จากนั้นอาจารย์ก็จะไปเปิดตัวนี้ Open File นะเปิดไฟล์ตัวสคริปต์ฐานข้อมูลของเราเมื่อกี้อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปใช่ไหมอาจารย์เก็บไว้หน้าเดสก์ท็อปเพราะว่ามันจะง่ายเนาะอาจารย์ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ Database เลือกไฟล์ Database ของเราก็คือ CS Northwind 2024 นะครับ ตัวนี้ดับเบิลคลิกได้เลยเขาก็จะเป็นไฟล์ Database dump นะครับนี่ตัวนี้ ก็เปิดขึ้นมาปุ๊บก็กดตัวนี้เลย execute script ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาก็จะขึ้น successfully run นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือฐานข้อมูลของเราถูก import เข้าไปใน schema เรียบร้อยแล้วนะ ให้เรา refresh ก่อน แบบนี้แล้วก็ขยาย schema ออกมานะครับ ไปที่ table ด้านล่างเห็นไหมครับตัวนี้ ขยายออกมาจะพบตารางต่างๆเนาะ